بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين <coughs> سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار <clears throat> الحمد لله วันนี้นะครับ ขึ้นภาคใหม่นะครับ รุกนอีมานข้อสุดท้ายแล้วอินชาอัลลอฮ์ การศรัทธาต่อ กอดัร หรือกฎสภาวะการนะครับหนึ่งในจำนวน รุกนอีมานทั้ง6ประการนะครับข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันอินชาอัลลอฮ์ก่อน รอมฎอนนะครับน่าจะจบ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้ คิดว่าน่าจะจบนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่เยอะละ มาดูกันเลยนะครับหน้า75ฟัสลุนภาคการศรัทธาต่อกอดัรหรือกฎสภาวะการ วะนุมินุบิลกอดัรค็อยริฮิวะชัรริฮิ เราศรัทธาต่อ กอดัร ในวงเล็บกฎสภาวะการ อันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนบัญญัติศัพท์นี้ นะครับเพราะว่าในภาษา ในความเชื่อของคนไทยไม่รู้ว่าเขาแปลว่ายังไง กฎสภาวะการเนี่ยหมายถึงว่า สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมานะครับนั่นก็คือ เราศรัทธาต่อกอดัรกฎสภาวะการทั้งที่ดีและร้ายนั่นคือลิขิตที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้เกิดขึ้น กับสรรพสิ่งต่างๆตามที่ทรงรู้มาก่อนหน้าแล้ว และดังที่ควรจะเป็นไปตามวิทยา ความปรีชาญาณแห่งพระองค์ ในภาษาอาหรับเขียนว่าอย่างนี้นะครับ วะนุญะซากัลลอฮุค็อยรวะนุมินุบิลกอดัรค็อยริฮิวะชัรริฮิ วะฮุวะตักดีรุลลอฮิตะอาลาตักดีรุลลอฮิตะอาลาลิลกาอินาต ฮัสบะมาซะบะกะบิฮิอิลมุฮุ วะกตฎัตฮุ ฮิกมะตุฮุ ภาษาไทยเนี่ย ที่เขาเขียนคำว่าลิขิต คำนี้เราน่าจะคุ้นกันดี ลิขิตสวรรค์ ใช่ไหมในหนังจีน ลิขิตฟ้า เห็นไหมความเชื่อ บางคนบอกว่าเนี่ยเป็นลิขิตฟ้าจริงๆแล้วฟ้าไม่ได้ลิขิตนะครับ ลิขิต ตรงนี้ก็คือหมายถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด เราแปลตามความเชื่อของพวกเราที่เป็นชาวมุสลิมก็คือ คำว่าลิขิตเนี่ยอย่าไปยึดติดกับความหมายของ คำเดิมในภาษาไทยเพราะว่าเขาจะเชื่อว่า เป็นอะไรนะเขาเรียกนะ เป็นกรรมเป็นอะไรของเขาใช่ไหม ทีนี้เราใช้ศัพท์ของเขามา แปลกับ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะก็คือยืมศัพท์ในภาษาไทยเนี่ย เอามาใช้กับ คำที่เราแปลจากภาษาอาหรับซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาศัพท์ไหนมาแทนก็เลยใช้คำนี้มานะครับลิขิตก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนด มันไม่ได้เกิดขึ้นเองหรือคนอื่นกำหนดไม่ใช่แต่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดทุกอย่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกดุนยานี้ ไม่หนีพ้นไปจากกอดัร ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับทั้งที่เป็นความดี ในสายตาของเรา แล้วก็ในสายตาของอัลเลาะห์ด้วยนะ คือมองในมุมมองของเราก่อนทั้งที่เป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเรื่องเลวร้าย เรามองว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายอันนี้ในสายตาของเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ค็อยริฮิวะชัรริฮิตรงนี้ก็คือ มุมมองของเรานะเพราะว่าเชคก็อธิบายนะ เชคอธิบายว่ายังไงเป็นไปได้หรือ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะสร้างสิ่งชั่วร้ายขึ้นมาทำไม สิ่งที่ดีอัลลอฮ์สร้างพอรับได้ แต่สิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำขึ้นมาด้วยหรือ มันเหมาะไหมที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วชั่ว ความชั่วทั้งหมดที่เราเห็นในโลกดุนยาเนี่ย การฆ่าคน ตกลงคนคนหนึ่งไปฆ่าคนอีกคนหนึ่งเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดไหม ฮะ นึกภาพออกหรือยังครับ หรือคนคนหนึ่งไปทำซินาคนคนหนึ่งไปดื่มเหล้าคนคนหนึ่งไปทำ อะไรที่มันโหดร้ายเนี่ย ถามว่ามันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นในโลกดุนยานี้ ตกลงมันอยู่ในกอดัรของอัลเลาะห์ตะอาลาหรือเปล่าอัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้ คนคนนั้นทำหรือเปล่าหรือว่ายังไง อันนี้แหละ นะครับ ความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย จะมองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะพอพูดคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันรวมหมดเลย พี่น้องไม่ต้องอธิบายละ ทั้งดีทั้งไม่ดี มันเกิดขึ้นภายใต้การลิขิตหรือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ค็อยริฮิ วะชัรริฮิแต่มันเกิดขึ้น ด้วย ความรู้ล่วงหน้า อัลลอฮ์ตะอาลารู้ล่วงหน้าตั้งแต่เดิมมาแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และพระองค์ทรงทำให้มันเกิดขึ้น ตาม เรียกว่าฮิกมะห์ เหตุผล เราเคยเรียนหรือยังฮิกมะห์เหตุผลตอนต้นของหนังสือนี่ที่เราเคยเรียนแล้วเรื่องฮิกมะห์วิทยาปัญญาเหตุผลที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างนู่นสร้างนู้นมาสร้างนี้มาเนี่ย ฮิกมะตุนชะรอียะห์ฮิกมะตุนเกานียะห์นะเราเรียนแล้วกอดัรเกานีกอดัรชะรอี เพราะฉะนั้น ประโยคแรกที่เราต้องรู้ก่อน และต้องยืนยันตามนี้ก่อนก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงนั้น มาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการกำหนดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นมันไม่เกิดขึ้นถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่อนุญาต แต่ทำไมต้องเกิดอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราละ มันมีฮิกมัตบางอย่างอยู่ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ ท่านเชคอธิบายอย่างนี้ เอาประเด็นเรื่อง บางอย่างที่เรามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมอัลลอฮฺตะอาลาจึงกำหนดให้มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเราด้วย มีใครชอบบ้างอะเรื่องไม่ดีเนี่ย เราปวดหัวเราปวดท้อง หรือโดนรถชนคนรักเราเสียชีวิตไปก่อนเราไม่มีใครชอบบ้างไม่มีใครชอบแล้วทำไมอัลลอฮฺตะอาลาต้องให้เกิดขึ้นในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้มีเราะห์มัตกับมนุษย์ดอกหรือแล้วกำหนดเรื่องต่างๆที่ไม่ดีเหล่านี้ขึ้นมาทำไม เพราะฉะนั้นต้องอธิบายอย่างนี้ ท่านเชคอธิบายว่า ลากิน นะวะกอลุฮุค็อยริฮิวะ شره فالمقدر للخير هو الله والمقدر للشر هو الله فكل ما في الكون من خير وشر ونعم وبلاء وفقر وغنى وعز وذل وإيمان وكفر كله من الله لا يوجد شيء خرج عن ملكه ที่เราบอกว่ากฎสภาวะการทั้งดีและเลวเนี่ย คนที่กำหนดความดีก็คืออัลลอฮ์ ผู้ที่กำหนดความชั่วก็คืออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วเนืมัดหรือบาลาความยากจนหรือความรวย เกียรติหรือความตกต่ำอีมานหรือกุฟรคนที่กาเฟรเนี่ยถามว่าใครกำหนดให้เป็นคนกาเฟร ก็อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดนะทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮ์ลายูจดุชัยอุนครจะอันมุลกิฮิไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่ออกไปจากอำนาจการควบคุมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลากิน ยับกันนะซร แต่ว่า มีคำถามก็คือไกฟยะกูนุชชัรมินัลลอฮ์ ความชั่วนี่มันมาจากอัลลอฮ์ได้ยังไงเชคก็ตั้งคำถามนะ นะกูลนะอัมยะกูนุชชัรมินัลลอฮ์ลากินนะฮูไลซะอิลัลลอฮ์ มีสองคำที่เราต้องแยก ความชั่ว มาจากอัลลอฮ์ หมายถึงอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดให้มันเกิดขึ้น วะลากินไลซะอิลัลลอฮ์ แต่ จะไม่ถูกพาดพิงไปยังอัลลอฮ์ ต่างกันยังไง วะลากินไลซะอิลัลลอฮ์ลิกอลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีดุอาอิลอิสติฟตาห์วัชชัรไลซะอิลัยกมีในหะดีษ ที่ท่านนบีอ่านดุอาว่าวัชชัร ไลซะอิลัยก ความชั่วจะไม่ถูกพาดพิงไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือที่เราบอกว่ามันชั่วมันดีเนี่ยเราอธิบายในมุมมองของเรา เรามองว่าการที่โลกนี้มีฟิรเอาน์ เป็นหัวหน้า ของบรรดาคนที่กุฟรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีหรือว่าชั่ว เรามอง ชั่ว เป็นเรื่องเลว นักฆ่าบานีอิสราเอลเป็นกุฟรเป็นหัวหน้าของกุฟร ถามว่าแล้วมีฮิกมัตอะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องให้มีฟิรเอาน์ด้วย อัลลอฮฺตะอาลาสร้างฟิรเอาน์ขึ้นมาทำไมลองมองในมุมกลับดู ว่า ถ้าไม่มีฟิรเอาน์เนี่ยเราจะรู้จัก เนืมัดของอัลลอฮฺตะอาลา อีมานของบรรดาผู้ศรัทธาอย่างนบีมูซาได้ไหม เราจะเห็นเนืมัด ความยืนหยัดของบันิอิสราเอลไหม เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องเลวเนี่ย จริงๆแล้วอัลลอฮฺตะอาลากำหนดมันขึ้นมามีฮิกมัตของมัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาความเลวความชั่วที่เรามองเนี่ยเอาไปพาดพิงกับอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาเนี่ยมีฮิกมัตอย่างอื่น ที่ต้องการให้เราเห็นเบื้องหลังความเลวเหล่านั้น มันมาจากอัลลอฮ์มัน อะไรนะเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาก็จริงแต่มันมีฮิกมัต ที่เราไม่ทราบ ดังนั้นเราจึงไม่เอามันไปพาดพิงต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เข้าใจไหมครับสองอย่างนี้ใครยังงงอยู่บ้าง ภาษาอาหรับเรียกว่ามินัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด แต่เราจะไปบอกว่าไอ้เนี้ย ใน สถานะหรือในสายตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีไม่ใช่ เราจะไม่เอา ความไม่ดีไปพาดพิงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าความไม่ดีที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้กับเราเนี่ยมีฮิกมัตอย่างอื่นที่เป็นเรื่องดีซุกซ่อนอยู่ข้างหลัง มีตัวอย่างไหม อาจารย์เชคบอกว่าวันตะบิฮลิลฟัรกดดะกีกบัยนะกอลิกะอัชชัรมินัลลอฮ์ วัชชัรลัยซะอิลัลลอฮ์ ต้องอธิบายแบ่งแยกให้ชัดนะครับระหว่างคำว่า ความชั่วมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดแต่ความชั่วเนี่ยจะเอาไปพาดพิงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ فقول الشر من الله يعني أن هذه الشرور التي يحدثها الله عز وجل شرور خلقها الله คำพูดที่เราบอกว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมาจากอัลลอฮ์เนี่ยเพราะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมา مثل الحريق العواصف เวลาเกิดไฟไหม้ใครเป็นผู้กำหนดอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้กำหนด เวลาที่เกิดพายุใครเป็นผู้กำหนดอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้กำหนด วัลไฟฎานะ นะเวลาที่มีน้ำท่วมอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้กำหนด วัลเอาบิอะห์อัลมุฮลิกะห์โรคต่างๆนะโรคระบาดต่างๆอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดทั้งสิ้นวัลมาอาซีวัลกุฟรวัลอิลฮาดอัตตะตาฮุนบัยนัลมุอ์มินีนแม้กระทั่งการที่บรรดามุมินกันเองสู้รบกันเองเนี่ยวัลกุฟฟาร์ชัรรุนลากินคอละกะฮุลลอฮ์เป็นความชั่วที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมา อิซันกุลลุชัยอินมินัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์ลากินอัชชัรลัยซะอิลัย แต่เราจะไม่พาดพิงความชั่วไปยังอัลลอฮ์บิมะนะในความหมายที่ว่าอันนะฮาซะชัรอัลกาอินฟิลมัคลูกลัยซะชัรรันบินนิสบะติลิฟิอลิลลาห์ ความชั่วที่มันเกิดขึ้นกับมัคลูกต่างๆทั้งหมดเนี่ย ถ้าเอาไปมองในมุมมองการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ใช่ความชั่วในเรื่องของ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ทุกอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาทำเนี่ยมันมีฮิกมัตทั้งหมด ให้มีไฟไหม้ มันมีฮิกมัตอยู่ ให้มี อะไรนะ น้ำท่วมมีฮิกมัตอยู่และตัวอย่างอื่นๆทั้งหมดเอามากิยาสเอามาเปรียบเทียบเราเอามาเปรียบเทียบได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ฮิกมัตอะไร บางทีอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอก บางทีเราก็รู้ บางทีอัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่บอก ใช่ไหมครับ ฮิกมัตการมีอบูญะฮัลรู้ไหม อะไรฮิกมัตการมีอบูญะฮัล ฮิกมัตการมีอบูละฮับ มันมีฮิกมัตของมันอยู่เราจะได้ยืนหยัดในอิสลามบรรดาผู้ศรัทธาจะได้ต่อสู้จะได้จิฮาดฮิกมัตการมีกาเฟรจะได้มีจิฮาด จะได้มีอัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัรฮิกมัตของการมีมะซียะต ถ้าสมมุติว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีใครทำมะซียะตเลย ไหนอะ อัลอัมรุบิลมะรูฟ ฮะ การชักชวนให้คนอื่นมาทำดีซึ่งมันมีผลบุญมากมันก็ไม่มีมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ในมุมมองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้มีเรื่องราวต่างๆที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วในมุมมองของอัลลอฮฺ เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีไม่ได้ <laughs> ผมไม่อยากไปก่อนจนกว่าพวกเราจะเข้าใจจุดนี้ เข้าใจหรือยังครับ อะ ไอ้ความชั่วเนี่ยมุมมองของใคร มุมมองของเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ในมุมมองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดเว้นแต่ว่ามันต้องมีฮิกมัตอยู่เบื้องหลังเสมอถ้าทุกอย่างที่พระองค์ทำมันมีฮิกมัตอยู่เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีได้ไหม สำหรับพระองค์อ่ะสำหรับพระองค์อ่ะเป็นเรื่องไม่ดีได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันมีฮิกมัตอยู่เบื้องหลัง นี่คือความหมายของเชคที่บอกว่า และเป็นความหมายจากหะดีษด้วยนะครับที่บอกว่าวัชชัรรุไลซะอิลัยก ความชั่วจะเอาไปพาดพิงกับอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่มันเกิดความ ชั่วหรือสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยให้เราพูดว่ายังไง กัดดะรัลลอฮุ วะมาชาอะฟะอัล อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาอะไรก็ตามที่พระองค์ประสงค์จะให้เกิดมันก็ต้องเกิด นี่คือมารยาทของเรา เวลาเกิดสิ่งที่ไม่ดีเราต้องพูดว่ายังไงซุบฮานัลลอฮ์ เราต้องตันซีฮ์ ตันซีฮ์ก็คือตัสบิฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเฮ้ยสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีฮิกมัตอะไรบางอย่างอยู่เรามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีแต่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้อะไรบางอย่างเบื้องหลังความไม่ดีนั้นเกิดขึ้นกับเราก็ได้การที่เราค้าขายไม่ได้กำไรการที่เราขาดทุนการที่อะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเราไม่ชอบอ่ะ ใช่ไหม ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์อะลาคุลลิฮาลอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนกัดดะรัลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัล นี่คืออะกีดะห์ของเรา นะใครก็ตามที่อ่านดุอาอย่างนี้ ตัสบิฮ์แบบนี้อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทดแทนสิ่งที่ดีกว่าให้กับเขา ให้เข้าใจประโยคเฉพาะประโยคนี้ก่อนนะครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีในมุมมองของเรา ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเกิดมาจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างทั้งสิ้นเป็นมัคลูกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับและเกิดขึ้นภายใต้ความรอบรู้ของพระองค์ภายใต้ฮิกมัตวิทยาปัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮู วะตะอาลา